เคยได้ยินเรื่องเล่าที่วัดป่าท้ายหมู่บ้านไหม ว่ากันว่ามีของดี ไม่ใช่พระเครื่อง แต่เป็นอะไรที่เหนือกว่านั้นเยอะ ฉันเคยไปสำรวจมาแล้ว ตอนแรกก็ไม่เชื่อหรอก นึกว่าเรื่องผีหลอกเด็ก แต่พอเข้าไปในโบสถ์เก่า รู้สึกได้ถึงพลังงานบางอย่าง มันเย็นยะเยือก แล้วก็ได้ยินเสียงกระซิบข้างหู ผู้ที่มาเยือนจงระวัง ฉันตกใจมาก รีบหันไปมองรอบตัว แต่ก็ไม่เจอใครเลย ตอนนั้นเองที่เห็นแสงประหลาดหลอดออกมาจากใต้ฐานพระประธาน เลยตัดสินใจเดินเข้าไปดู ใต้ฐานนั้นมีทางลับ ฉันรวบรวมความกล้าลงไปในทางลับนั้น เจอกับห้องลับที่เต็มไปด้วยอักขระโบราณเรืองแสง แล้วตรงกลางห้องก็มีคริสตัลสีม่วงขนาดใหญ่ส่องประกาย ทันใดนั้นเองมีเสียงดังมาจากข้างหลัง อย่าแตะต้องมัน เป็นเสียงของหลวงตาที่ฉันเคารพ หลวงตาบอกว่า คริสตัลนี้เป็นประตูมิติเชื่อมต่อกับโลกอื่น การแตะต้องมันโดยไม่รู้วิธี อาจนำมาซึ่งภัยพิบัติ สุดท้ายฉันก็ออกจากวัดป่ามาด้วยความหวาดกลัว แต่ก็ตื่นเต้นกับเรื่องที่เจอ ที่วัดป่าแห่งนั้นไม่ได้มีแค่ความสงบ แต่ซ่อนความลับเหนือธรรมชาติที่น่าสะพรึงกลัวเอาไว้